โอ้โห เตรียมพร้อมวันสงกรานต์ไทย สุดยิ่งใหญ่ อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันสงกรานต์แล้วนะครับผม กราบทักทายสำบายดีและสวัสดีครับ สวัสดี FC บ่าวมิตรทุกๆ ท่าน วันนี้บ่าวมิตรก็พาท่านผู้ชมนะครับผมมาอัปเดตนะครับ บนท้องสนามหลวง ก็ไม่กี่วันนะครับผม อีกไม่กี่วันก็สงกรานต์ไทยแล้วนะครับผม ก็เลยบ่าวมิตรมาอัปเดตนะครับผม อันนี้ก็จะเห็นนะครับผม เจ้าหน้าที่ไทยนะครับผม ตัดแต่งต้นไม้นะครับผม ให้สวยงามนะครับผม โอ้ ท่านผู้ชมครับ ถือว่าเตรียมพร้อมนะครับผม เพราะว่าบนท้องสนามหลวงถนนแห่งนี้นะครับ ก็จะเป็นที่แห่นางสงกรานต์นะครับผม สุดยิ่งใหญ่เลยแหละนะครับผม เดี๋ยวบ่าวมิตรจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับผม อ๋อ ท่านผู้ชมครับ โอ้โห ตัดแต่งต้นไม้นะครับผม มีรถหลายคันนะครับ สุดอลังการนะครับผม บนท้องสนามหลวงนี่ก็จะมีนะครับผม วันสงกรานต์นี่ก็จะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินี่ก็จะ โอ้โห หนาแน่นกันเลยทีเดียวนะครับผม หลายหมื่นหลายแสนกัน หลายหมื่นหลายแสนคนนะครับ บ่าวมิตรขอบคุณนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับผม ที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้กำลังใจบ่าวมิตรนะครับผม วันนี้บ่าวมิตรก็มีโอกาสนะครับผม มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมเนาะ อู้ หลายเวทีนะครับผม หลายเวทีมาก นี่ก็อีกเวทีหนึ่งนะครับผม แล้วก็นู่น นู่น โอ้โห วันนี้สุดยิ่งใหญ่ วันสงกรานต์ไทย นู่น ฝั่งนู้นก็เป็นอีกเวทีหนึ่งนะครับ วันสงกรานต์จะเป็นยังไง เดี๋ยวบ่าวมิตรจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับผม วันที่เล่นจริงเนาะ วันสงกรานต์ไทย ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับผม มาทำความสะอาดต้นไม้นะครับผม ตกแต่งต้นไม้แล้วแหละครับ เตรียมพร้อมนะครับ หลายเวทีมาก โอ้โห ปีนี้สนุกแน่ๆ นี่ครับ สุดอลังการเลยปีนี้ อู้หลายเวที โอ้โห มีหลายเวที 1 2 3 4อู้หลายเวทีมาก 5 6 6 เวทีเวทีนี้ใหญ่มากเลยนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับผมทำงานกันอยู่นะครับ ว้าวท่านผู้ชมครับ ใหญ่มากเวทีนี้ อู้ เป็นน่าจะเป็นจอ อันนี้นะครับในตรงนี้ เป็นจอฉายแบบ อันนี้เลยนะครับผม อู้ ปีนี้สุดอลังการนะครับ โอ้โห นู่นก็อีกเวทีหนึ่งนะครับผม ว้าว สงกรานต์ไทยปีนี้สนุก แน่ๆนะครับผมสนุกสุดๆเลยแหละ มีหลายเวทีมากๆนะครับ รอติดตาม คลิป วันสงกรานต์นะครับผมบ่าวมิตรจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับผม วันนี้บ่าวมิตรก็ อัปเดตให้ท่านผู้ชมแบบ ก่อนจะ ถึงวันสงกรานต์ไทยจริงๆนะครับผม ปีที่แล้วบ่าวมิตรก็ เรียกได้ว่ามาประจำอยู่ที่ บนท้องสนามหลวงกันเลยทีเดียวนะครับผม เพราะว่าจะมี หลายอย่างนะครับผม ว่าจะเป็น โรงทานพระราชทานของ พ่อหลวงนะครับผมของพระองค์ท่านนะครับผมก็ ดื่มฟรีนะเอ้ยดื่มฟรีนะครับ แล้วก็อาหารฟรี นะครับผมเดี๋ยวปีนี้ก็จะมี ยิงปืนใหญ่อีกนะครับผมเดี๋ยวมันจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมมีหลากหลาย ให้ท่านผู้ชมได้ตื่นเต้นนะครับ ว้าวท่านผู้ชมครับ แต่ว่าอากาศร้อนร้อนนะฮะท่านผู้ชม เวลานี้ก็เป็น ขณะนี้ก็เป็นเวลา 12 นาฬิกาครับ เป็นน้องๆนะครับผมตั้งเวที โอเคครับท่านผู้ชมวันนี้ก็จะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผมขอบพระคุณมากๆที่เข้ามา ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจบ่าวมิตรนะครับขอบพระคุณครับ วันสงกรานต์ เจอกันนะครับผม วันนี้บ่าวมิตรมาอัปเดตคร่าวๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะฮะ บนท้องสนามหลวงนะครับผม